ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยสนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพมั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ สัปดาห์นี้ตามคำเรียกร้องของแฟนรายการ ที่อยากให้คุยเรื่องมะม่วง ผมคุยมาแล้วหลายที่ นะแต่ว่าบันทึกไว้ คราวที่แล้วนี่เราพูดถึงตำนานมะม่วงไทย นะครับตอนแรก คราวนี้ ก็ตอนนั้นก็เน้นไปเรื่องพันธุ์ดั้งเดิมพันธุ์ต่อมาจนกระทั่งยุคที่3ก็มีการนำเอาสายพันธุ์จากต่างประเทศเข้ามาในบ้านเราก็ตามรายละเอียดดูนะครับ คราวนี้วันนี้จะพูดถึง ตำนานการปลูกมะม่วงในประเทศไทย สมัยก่อนนะครับ เวลาคนจะปลูกมะม่วงเนี่ย เขาถามว่าทำไมปลูกมะม่วง เขาก็จะบอกว่าที่ปลูกมะม่วง เพราะ มันมีร่ม และมันเป็นไม้ที่ไม่ทิ้งใบ ฉะนั้นคนก็นิยมปลูกมะม่วงกัน นะเพราะฉะนั้น การปลูกในสมัยก่อนนั้น ไม่ได้เน้น ไปที่การปลูกเพื่อการขาย แต่ส่วนมากชาวบ้านปลูกเอาไว้กิน เหลือเท่าไหร่ส่วนมากก็จะแบ่งกัน นะแบ่งปันกันหรือจะมีขายบ้างเล็กน้อย ในชุมชนเท่านั้นเอง นะแล้วก็อาศัยร่มเงามะม่วง ฉะนั้นการปลูกจึงไม่มีระยะชัดเจนแต่ว่าปลูกแล้ว เราก็จะปล่อยให้มะม่วงเนี้ยต้นใหญ่ต้นโต ชนิด บางต้นสูงก็ไป15เมตร10เมตร20เมตรก็มี นะครับ แล้วก็ผนวกกับพันธุ์ในอดีตมะม่วงกระล่อน นะฮะนี่ไม่ได้พูดถึงเมื่อตอนที่แล้ว ซึ่งมะม่วงกระล่อนก็ลูก ขนาดเท่ามะม่วงเบาเนี่ย แต่ว่าเมล็ดโตเริ่ม มีผิวเปลือก นิดเดียว เขาก็เรียกมะม่วงกระร่อน บางคนก็จะเรียกมะม่วงป่า นะครับ นิยมที่จะปลูกเอาไว้สำหรับ เอาเมล็ดมาทำเป็นต้นต่อมะม่วง นะครับนี่การปลูกมะม่วงสมัยก่อนเป็นอย่างนี้ การเก็บเกี่ยวผลผลิตการจะออกดอกจะบังคับ ให้มันออกดอกเมื่อนั่นเมื่อนี้ไม่มี อยากออกก็ออก ไม่ออกก็ตามใจ ปีไหนอากาศหนาวดี ฟ้าฝนหมดเร็วแล้งหน่อย ปีนั้นก็ออกดอกเยอะหนาวนานหน่อย แล้วก็ ลูกไหนรอดมาได้ จากโรคแมลงศัตรูก็รอดมา บางคนก็พอสอยไหว เขาเรียกทำไม้แป้ว บ้านผมเรียกไม้แป้ว ไม้ไผ่ยาวๆมา เสร็จแล้วก็ผูกเป็นตะขอ แล้วก็ไปสอย สอยได้ก็สอย สอยไม่ได้ก็รอมันหล่นมันร่วง แล้วไปเก็บเอาผลผลิตมา นี่ครับเราก็จะปลูกแบบนี้ จนเข้าสู่ช่วง ยุค เขียวเสวยน้ำดอกไม้ นะครับ น้ำดอกไม้ธรรมดาสมัยก่อนก็จัดว่าเป็นมะม่วงที่ เป็นลักษณะถวาย แล้วก็มีการปลูกในเชิงการค้ากันอยู่บ้าง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ก็พัฒนาพันธุ์ มาเป็นน้ำดอกไม้เบอร์4เห็นไหมฮะที่เขาเรียกเบอร์4เพราะเขาเอาน้ำดอกไม้มา20กิ่ง แล้วปรากฏว่าต้นที่4คือจะกิ่งที่4เนี่ย มันเป็นกิ่งที่ให้ผลผลิตดีเขาก็เรียกน้ำดอกไม้ถวายเบอร์4นะครับ ทีนี้การปลูกมะม่วง เริ่มพัฒนา จากปลูกเอาร่มเงา ปลูกไว้กินไว้อยู่ชนิดที่สมัยก่อนเนี่ยถ้าใครปลูกบ้านนะ ต้นไม้ต้นแรก ที่ทุกคนจะคิดถึง คือมะม่วง แล้วก็ปล่อยให้ต้นมันสูงมันใหญ่ไป นะครับ ต่อมา เราเริ่มเข้าอยู่สู่ยุค การปลูกมะม่วงในเชิงการค้า เราเริ่มทำสวนมะม่วงโดยเฉพาะ ซึ่งก็จะมีทั้งสวนที่ดอน สวนที่ลุ่ม ถ้าเป็นสวนที่ลุ่ม เราก็ต้องยกร่อง มีคันล้อมรอบเพื่อป้องกันน้ำท่วม แล้วก็ยกเป็นร่อง ระยะปลูก ในยุคแรก ก็ยังปลูกประมาณ8 คูณ 8 เมตร ทรงต้นที่ปล่อยไว้ ก็ยังเป็นทรงต้นสูงใหญ่ ก็คิดดูว่า8คูณ8ก็หมายความว่าวัดไปจากโคนต้น ชายทรงพุ่มเนี่ย ประมาณ4เมตร นะออกมาข้างละ4เมตรมันก็8คูณ8พอดีใช่ไหมครับ ไม่เบียดกัน อันนี้ก็เป็นการปลูกมะม่วง ในเชิงการค้าในยุคแรก นะครับ สุพรรณบ้านผม ตอนนั้นก็ยังปลูกมะม่วงแบบดั้งเดิมอยู่ พื้นที่ที่เริ่มมีการพัฒนาก็เริ่มจากระยอง เริ่มมีการปลูกมะม่วงส่งออก ต่างประเทศ ฉะเชิงเทรา โดยเฉพาะอำเภอบางคล้า ผมจำได้ว่าผมไปเป็น วิทยากร บรรยายเรื่องเกี่ยวกับ มะม่วง โดยเฉพาะเน้นไปที่เรื่องโรคแมลงศัตรูมะม่วง ตอนนั้น บางคล้าก็ยังไม่ได้ปลูกเป็นการค้านะ ก็มาเป็นการค้าทีหลังจนในยุคปัจจุบันเนี่ย มะม่วงฉะเชิงเทรานั้นเป็นมะม่วงที่มีชื่อเสียง ในการส่งออกชนิด ใคร ที่จะ สั่งมะม่วง บางครั้งคุณอาจจะต้องจองล่วงหน้าเป็นปีๆว่าคุณจะซื้อกี่ตันเท่าไหร่ยังไงและระบบการบรรจุหีบห่อ มีกล่อง นะกันแมลง แล้วก็ข้างกล่องเขียนไว้เลย มะม่วงพันธุ์อะไร กินดิบหรือกินสุก และควรจะกิน วันที่เท่าไหร่ ถึงเท่าไหร่ เขาจะติ๊กไว้เลย ทำเครื่องหมายไว้เลย ผมเองก็เคยไปบรรยายที่ ฉะเชิงเทราหลายครั้ง นะฮะ แล้วก็ ช่วงหลัง ไม่ค่อยได้ไป นะครับ ก็มีสวนหลายสวนอย่างเช่นสวนคุณสุวิทย์อย่างเงี้ย นะครับแล้วเขาก็ตั้งกันเป็นกลุ่มเป็นคณะดีครับ การปลูกมะม่วง ก็ยังคงระยะ8คูณ8เป็นส่วนใหญ่ ต่อมา การปลูกมะม่วงในเชิงการค้า ก็เริ่มเปลี่ยนโฉมไป คือทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โดยภาควิชาพืชสวน ก็เริ่มวิจัย การปลูกมะม่วงระยะชิด ไอตอนที่จะ ให้ปลูกระยะเล็กลงสั้นลง ชาวบ้านก็จะไม่คุ้น เราก็ต้องนำทาง เราก็หันมาปลูกระยะ4คูณ4จาก8คูณ8มาเป็นมะม่วงปลูก4คูณ4และ ในทุกปี ก็จะมีการตัดแต่งทรงต้น เพื่อไม่ให้มันใหญ่โตเกินไป แล้วก็ไม่ให้มันเบียดกัน ไม่บังแสงกัน นะครับเทคนิคการตัดแต่งมะม่วง ทั้งแต่งทรงและแต่งต้น ก็มีความสำคัญมากขึ้น ผมเอง ก็คุ้นเคยกับพี่น้องเกษตรกร ในหลายพื้นที่ นะครับก็คือการปลูกมะม่วง ระยะชิด 4x4 นะครับ ถามว่าทำไม มะม่วงจะต้นเล็กลง ความสูงมะม่วง เรามักจะ จำกัดเอาไว้แค่เพียง 2 เมตรครึ่งหรือ 3 เมตร ในยุคนี้ มะม่วงจะเปลี่ยนโฉมไป นะ ทั้งมะม่วงชมพู่ นะครับท่านไปดูชมพู่เพชร ไอ้นั่นนะเป็นชมพู่โบราณ ต้นสูงใหญ่เวลาจะเก็บจะห่อต้องทำนั่งร้านขึ้นไป หลายคนตกนั่งร้านลงมาเสียชีวิตก็เยอะ นะครับ เพราะฉะนั้นการปลูกมะม่วง ระยะนี้ต้นจะเตี้ยลง ไม่เกิน3 เมตรเพราะตัวเราโดยเฉลี่ยประมาณ1.50 เมตร และเราปีนขึ้นไป โดยใช้เก้าอี้ ที่เป็นรูปคางหมูขาบาน นะฮะเพื่อความมั่นคง ขนาดเมตรหนึ่ง นะครับเรายื่นมือไปหรือขนาดเมตรครึ่งเมตร20เราก็สามารถขึ้นไปห่อผลได้ และพอเราปลูกเป็นการค้าและเริ่มทำเป็นสวน ศัตรูมะม่วง ตั้งแต่ระยะ มะม่วงออกใบ มะม่วงออกดอก มะม่วงออกผล แต่ละฤดูนั้นก็จะมีแมลงศัตรูมะม่วง มารบกวนมะม่วง ตลอดเวลา การทำต้นเตี้ยลง เล็กลง จำนวนต้นที่ปลูกมากขึ้น จำนวนผลผลิต ไม่ลดลง แม้ว่าต่อต้นเนี่ย จำนวนผลจะลดลงแต่ทุกผล เป็นผลที่มีคุณภาพ เราถามว่าคนสมัยก่อน ทำไมเขาไม่ทำ เขาไม่ทำเพราะว่า เทคโนโลยีในเรื่องการขยายพันธุ์มะม่วง ยังไม่มี การติดตาต่อกิ่งทาบกิ่ง ยังไม่มี และ กิ่งพันธุ์มะม่วง หายากครับ ยุคหลัง ไม่ยากแล้ว เราก็ปรับ การปลูกเป็นการค้าเป็นระยะ4x4 ผมเห็นเกษตรกรบางรายเนี่ย ปลูกระยะ2เมตรครึ่งยังมีเลยครับ3x3 2เมตรครึ่งคูณ2เมตรครึ่ง ต้นก็สูงประมาณ2เมตร เพราะฉีดพ่นสารป้องกันกำจัดศัตรูพืชได้ง่าย แม้ว่าจำนวนผล จะไม่มากแต่จำนวนต้นมันเยอะ คิดแล้วการให้ผลผลิตก็ดีกว่า นะฮะแต่ถ้าเป็นคนที่เขาปลูกมะม่วง เพื่อ เขาจะเอาไว้ ทำพันธุ์ นะครับไอ้อย่างนี้เขาปลูกทีเลย เมตรคูณเมตรเมตรคูณเมตรครึ่ง เมตรครึ่งคูณเมตรครึ่ง แล้วยอดไม่สูง สูงขึ้นมาสักเมตรเดียว ตัดแหละตัดยอด แต่กิ่งข้าง พอกิ่งข้างจับมันเอียงเข้าไป มันจะแตกกิ่งกระโดง กิ่งกระโดงคือกิ่งตั้งตรง นะครับ แล้วเขาก็จะเอาเมล็ด มาเสียบ พอได้เวลาก็ตัดมาขาย นะถ้าทำเป็นธุรกิจ เขาก็บอกอ้าวคนมารับจ้าง เสียบทาบ ต้นละ5 บาท พอมาตัด เอาขายต้นละ25 บาท ไปลงถุง กลายเป็น30 50ลงเข่งเป็น100เนี่ยมันก็เป็น วงจรของ ธุรกิจมะม่วง นะครับเพราะฉะนั้นโฉมหน้าการปลูกมะม่วงเนี่ยต่างกันไป ในแง่ผลผลิต สมัยก่อน ถ้าช้ำ ปอกกินได้ก็กิน กินไม่ได้ ก็ เอาไปกวน ไปแปรรูป ลูกไหนกินได้กิน ลูกไหนเน่า โยนลงน้ำ ปลากิน ทั้งเนื้อ ทั้งหนอน ที่อยู่ใน ผลนั้น แต่ต่อมา เมื่อเราเริ่มปลูกมะม่วง เป็นการค้า และมีการส่งออก ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นคือ คุณภาพของผล ขนาดของผล ผิวของผล และ ความปลอดภัย ของผล ตามมาเลยครับ เพราะอะไร เพราะโดยปกติ การจะทำผลมะม่วงให้ได้ขนาดเนี่ย มันไม่ใช่อยู่ๆเราปล่อยธรรมชาติแล้วค่อยมาคัดขนาดไม่ใช่ เราบังคับได้ เมื่อไหร่จะให้มันแตกใบ เมื่อไหร่จะให้มันเป็นใบแก่ จากใบแก่เมื่อไหร่จะให้มันออกช่อ ออกช่อแล้วจะทำไงให้ติดลูก ติดลูกแล้วจะเอาไว้กี่ลูก และก้านช่อต้องตัดแต่ง เพื่อมันจะได้ไม่ครูด ผิว มะม่วง จนเสียหาย เพราะฉะนั้นเวลาปลูกมะม่วงในการส่งออก สิ่งสำคัญลำดับแรกคือผิว กระดำกระด่างมีเพลี้ยไฟกินเป็นคราบสีน้ำตาลขายไม่ได้หรอก นะฮะขายไม่ได้เพราะผิวไม่สวย เพราะฉะนั้นคนจะทำมะม่วงส่งออกผิวสวย พอผิวสวยเสร็จปั๊บ คุณภาพรสชาติ กินดิบ คุณจะต้องใช้ปุ๋ยร่วมด้วยช่วยกันกับสายพันธุ์ยังไง นะฮะ และ นอกจาก แมลงทำให้ผิวสวย รสชาติดี การปลูกไม้ผลมันยากตรงที่ว่า เก็บวันนี้ จะกินวันไหน ต้องเก็บที่มันแก่พอดี และถึงมือผู้บริโภคจะกินยังไง นะครับไม่ใช่เก็บ แก่จัดไปถึงนู่นเละ ก็ไม่อร่อยอีกนั้นไม่ใช่ง่าย ยาก อ้าว ผิวสวย รสชาติดี มาตรฐานปลอดภัย เอาไปวางใส่ถุงพลาสติกหิ้วไปขายคนไม่ซื้อ ต้องห่อ แต่ละผล ห่อโฟมกันกระแทก ดูดี ดูรู้สึกเราทนุถนอมความชอกช้ำน้อยลง แต่ก่อนเขาจะส่งออก เขาต้องเอาผลคัดขนาด ทำความสะอาดผิว จากทำความสะอาดผิวแล้ว ก็เอาผิวเนี่ย ก็เอาไปจุ่มชุบแช่ สารป้องกันกำจัดเชื้อรา เพื่อไม่ให้ มันไปแสดงอาการที่ปลายทาง คือสรุปว่าไม่มีเชื้อแน่นอน นะครับไปถึงนู่นก็ไม่เน่าไม่เสีย นะครับหรือบางประเทศอย่างญี่ปุ่น เราก็ต้องเอามะม่วง มาอบไอน้ำ เพื่อทำลาย แมลงวันทองหรือแมลงวันผลไม้ให้มั่นใจว่าถ้ามีติดมาก็แปลว่ามันตายแน่นอน นะครับซึ่งอันนี้ผมก็ คุยได้ว่าตั้งแต่สมัย professor ญี่ปุ่น มาทำงานร่วมกันที่มหาลัยเกษตรศาสตร์ นะก็เคยอยู่หน่วยงาน สังกัดวิทยาไมโคร ของกรมวิชาการเกษตรสมัยที่ผมเป็นนิสิตปริญญาโทใกล้จบ ก็ไปสมัครทำงานโดยใช้วุฒิปริญญาตรี แล้วก็ระหว่างนั้นก็ทำวิทยานิพนธ์ไปด้วย ครับพี่น้องครับ พอผิว สวยอะไรมาแล้วลูกสวยห่อ กล่อง บรรจุภัณฑ์ ต้องสวยงามครับ ต้องสวยงาม แม้กระทั่งเวลาส่งออกบางครั้งเนี่ย ถ้าเป็นหน้าที่มันมีแมลงเยอะ รูเนี่ยยังต้องมีเป็น คล้ายๆเหมือนมุ้งลวด ติดแต่ว่าส่วนมากเขามักจะบรรจุ ในที่ที่มันปลอดแมลงอยู่แล้ว คือต้องไม่มีตัวแมลงหลุดลอดเข้าไปว่างั้นเถอะ แล้วกล่องก็อย่างที่ผมบอก มะม่วงจากสวนไหน เขาจะมี QR code สมัยก่อนใช้บาร์โค้ด เป็นขีดขีด นะ เดี๋ยวนี้ก็ใช้ QR code ที่เป็นสี่เหลี่ยม แล้วยึกยือก็พูดง่ายๆว่าเหมือนคนน่ะก็ใช้ลายนิ้วมือ เขาสแกนปั๊บเขารู้เลย มะม่วงลูกนี้ ผลิตมาจากสวน ไหน อำเภอตำบล นะฮะจังหวัดไหน นะครับสวนของใคร และเช็คได้ตลอด ว่าขั้นตอนการดูแล เขามีการปฏิบัติยังไงเพราะมันเป็นระบบ GAP ต้องมีการจดบันทึก ใส่ปุ๋ยวันไหน ฉีดพ่นสารกำจัดศัตรูพืชชนิดไหนเมื่อไรอย่างไร เรียกว่าสอบกลับได้หมด และมีให้ติ๊ก ว่ากล่องนี้ เป็นมะม่วง รับประทานผลดิบ กล่องนี้เป็นมะม่วงรับประทานผลสุก ควรจะทาน นะในระหว่าง วันที่เท่าไหร่ ถึงวันที่เท่าไหร่นี่เป็นมาตรฐานการส่งออกของมะม่วงไทยที่ก้าวไปไกลเยอะแยะ ส่วนมะม่วงตกเกรด ผิวเป็นคราบจากเพลี้ยไฟ เพราะไม่ใช้ไดคาโซน20ป้องกันไว้เนี่ย ผิวเป็นคราบจากเพลี้ยไฟ นะมีเชื้อโรคเชื้อราส่วนมากมากองอยู่ตามตลาดบ้านเรา หรือบางทีเน่าเพราะมีแมลงวันทอง เนี่ยระบาดกันอยู่ นี่ครับอันนี้ก็เป็นวิวัฒนาการในการปลูกมะม่วงของเรา งั้นเดี๋ยวนี้บางคนก็ยังปลูกมะม่วงไว้กิน คนที่มาปลูกมะม่วงไว้กินถ้าอยู่ในบ้านจัดสรร ในพื้นที่เล็กๆก็แนะนำให้ปลูกมะม่วงต้นเตี้ย เพราะในปัจจุบัน มันมีไม้ ที่เป็นไม้บังร่มบังเงาให้กับเรา นะมีดอกมีกลิ่น ไม่จำเป็นต้องพึ่งพามะม่วงเหมือนในอดีตอีกต่อไป เพราะถ้าไปปลูกมะม่วงต้นใหญ่ในบ้านเดี๋ยวมันล้มทับบ้านเดี๋ยวกิ่งมันแตะกับตัวบ้าน สัตว์ร้ายก็จะเดินไปเดินมาและที่สำคัญ ถ้าลมมาแรงๆมันจะสร้างปัญหาได้อีก และเราจะไปฉีดไปพ่นป้องกันกำจัดโรคแมลงศัตรูพืชเราก็ทำไม่ได้ นะท่านก็ต้องติดตามฟัง ตำนานการปลูกมะม่วงไทย นะในตอนต่อไปนะครับเพราะมันยังมีเรื่องที่จะคุยกันอีกเยอะเลยนะครับใครฟังแล้วมีปัญหาตอนไหนก็ถามกันมานะครับ ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่คือเสียงจากทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับท่านอยากรู้ผมเป็นใครมาจากไหนก็ติดตาม คลิปเสียง นะทาง BUAN Channel วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 ก็จะรู้ประวัติผมทั้งหมด นะฮะและอยากจะรู้ว่า ผมทำงานปีนี้ที่ไหนอย่างไรก็ฟังวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 แต่เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ในปีนี้ท่านจะติดตามรายการของผมได้ก็คือว่า รายการทางคลิปเสียงคือฟังแต่เสียงไม่เห็นหน้านะครับท่านก็ติดตามได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์รายการทิดบ้วนชวนคุยทาง BUAN Channel นะฮะก็เลือกฟังเอาเลยครับท่านสะดวกเวลาไหน แต่ถ้าเผื่อท่านยังฟังวิทยุ AM เราก็จะมีที่สทร4จันทบุรีคลื่น 1170 เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีอันนี้ก็พี่น้องอยู่ทางภาคตะวันออกนะฮะ และอีกสถานีหนึ่งนะครับสถานีวิทยุ AM นะฮะสวพ.พิษณุโลก นะคลื่น 1422 เวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีถึง 19 นาฬิกาอันนี้ก็ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ แต่ถ้าเผื่อท่านต้องการที่จะชมรายการสดและถามปัญหาสดๆกันเลยนะครับก็ขอความกรุณาติดตามได้ทาง รายการคลินิกเกษตรวันจันทร์ครับ สด 19:30 น.ส่วนวันศุกร์ ก็เป็นรายการสุขกับสหายเกษตร 19:30 น.ก็รายการแต่ละตอนก็จะเป็นรายการ1ชั่วโมงนะสดทาง Facebook แล้วก็ทาง TikTok นะครับแล้วก็จะนำคลิปนั้นไปลงทาง YouTube ให้ท่านได้ติดตามชมกันต่อไป นะฮะอันนี้ก็ทาง BUAN Channel ส่วนท่านที่พิมพ์ ชื่อช่องว่าอาจารย์บ้วน นะครับก็จะมีรายการทิดบ้วนชวนคุย ที่เราเคยทำในทีวีเราก็นำรายการนั้นมาลงทาง YouTube Facebook นะฮะก็ติดตามรับชมได้ทุกวันเสาร์ นะฮะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะปล่อยคลิปวันเสาร์ ส่วนวันจันทร์ก็จะเป็นรายการข้อคิดทิดบ้วน และวันพุธ ก็จะเป็นรายการคุยกันหลานปู่เป็นรายการส่งเสริมสถาบันครอบครัว นอกจากนั้นก็ยังมีคลิปเก่าๆบ้างและคลิปใหม่ๆในการตอบปัญหาให้กับแฟนๆรายการที่ลงทาง TikTok แล้วก็อีกหลายๆสื่อพี่น้องก็ติดตามนะครับส่วนท่านที่จะติดต่อกับทิดบ้วนบางประมา ใช้ตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140สำหรับคนที่ยังถนัดเขียนจดหมายอยู่นะฮะ แต่ถ้าเผื่อท่านใช้ทางไลน์สะดวกที่สุด อย่าฝากคำถามไว้ใน inbox นะครับ เราไม่มี ที่จะโอกาสไปดูได้ขนาดนั้นก็ ฝากมาที่ @buan2494 ต้องเติม at ด้วยนะฮะ @buan2494
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร